ถึงแล้วนะคะท่าเรือ
สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับ ผมเอมมี่ปะเที่ยวเหอะนะครับ รอบนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดระยองนะครับ ไปเสม็ดกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือสีบ้านเพนะครับ มาจอดรถกันที่นี่ เคยมาจอดกันครั้งหนึ่งแล้วครับ ที่นี่ก็จอดรถดีครับ เป็นในร่มสบายนะครับ ก็ที่จอดรถก็คืนละร้อยนะครับ ค่าเรือก็หกสิบบาทนะครับ รอบนี้เรามากันนานหน่อยนะครับสามคืน เพราะว่าเสม็ดมันเกาะมันใหญ่อยู่นะครับ ก็เลยว่าจะอยู่กันหลายคืนหน่อย นี่นะครับที่จอดรถ ดีมากเลยนะครับนี่ร่ม จอดสะดวกสบายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาช้าไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรือจะออกประมาณสามโมงสิบนาทีนะครับ โอเคครับผม
เอ่อสามคืนค่ะ กี่คนนะคะลูกค้า สองค่ะ อันนี้ครับ
ครับ มีตั๋วด้านนี้เลยครับ ไม่ติดผมไม่ติดตัวตลอดการท่องเที่ยวนะครับ ไปทริปต่างๆนำไปด้วยจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจบัตรนี้ใช้งานได้ห้าวันในทริปเดียวนะครับ ขอบคุณครับ
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับ
ทางโหดมากเลยนะ
<laughs> ทางหดนิดหน่อย นี่นะครับ เห็นทะเลแล้ว
มาพร้อมฝนทุกมาเลย
ถึงก็เย็นค่ำเลยนะครับ เรามาพักกันที่อ่าวลุงดำนะครับ นี่
มองนี่เลยเนี่ย
ครับเดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะครับนี่ครับ โอ้ ทรายขาว นี่เรามาเพราะ ห้องนี้นะครับ พักที่นี่ สวยงามนะครับ น่าจะถ่ายรูปสวย นี่เราพักกันที่ อาปาเช่ เบอร์สามนะครับ ห้องภายใน
สวยอยู่นะ
อืม
คืนละหนึ่งพันห้าร้อย
อุปกรณ์ครบ อืม
ห้องน้ำไม่ตัว
ห้องน้ำนะครับ ตามสไตล์นะครับ ตั้งอยู่ริมหาดครับ ให้ริมหาด ไม่ใช่เราแล้วครับ วู้ฮู้คุ้มมากครับ ห้องละพันห้า นะครับ หลังจากเราขลุกขลิกกันสักพักหนึ่งนะครับ ก็สั่งอาหารเย็นมาทานกันนะครับ นี่ครับ อาหารเย็นของเราก็ง่ายๆตามสไตล์เรานะครับ
มาทะเลต้องกิน
กะเพราหมูนะครับ รออะไร
<laughs> ไม่เคยเบื่อกะเพราหมูสับไข่ดาวนะคะ ของพี่เอ็มนะ แล้วก็ของเดือนจะเป็น
หมูกระเทียม
หมูกระเทียม แล้วก็เราสั่งยำสามกรอบมานะ เป็นกับแก้มนะ
ใช่
เนาะโอเค วันนี้เราก็ชิลๆเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราใช้ชีวิตหนักหน่วงไปหน่อย
ใช่ครับ พักผ่อนนะครับ แล้วก็ ใช่
วันนี้ก็เลยมาถึงเย็นเลย
เย็นเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าเรามากันสามคืนสี่วันเนาะ
เออ ใช่เรามารอบนานหน่อยรอบนี้
เดี๋ยวค่อย เอ่อ ออกไปหารีวิวให้พรุ่งนี้แล้วกันเนาะ
โอเคครับ Morning นะครับ
อ๋อนี่
เช้านี้ เราได้เวลา
อาหารเช้า
ไป อาหารเช้า
นี่พี่เขาจะมีอันนี้ให้นะ
ใช่ครับ
จากฝนที่ตกหนักหน่วงมานะฮะ
เออ ฝนยังไม่หยุดเลยนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรกันนะครับ หรือว่าจะได้แค่เป็นมนุษย์ถ้ำนะครับ
วันนี้ว่าจะออกไปแว้นกันเนาะ ถ้าฝนถ้าฝนหยุดนะเราจะไป
ใช่ ได้ครับ ไปกินข้าวดีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย มีอาหารเช้าด้วยนะจ๊ะ มาเที่ยวกันได้นะครับที่นี่
อาปาเช่
ไปครับ นี่นะครับใบ อาหารเช้าเขาก็จะมีให้เราติ๊กเลือกนะครับว่า
นี่
จะกินอันไหนครับ เราก็ติ๊กไปเลยครับ ได้คนละอย่างครับ อาหารและเครื่องดื่ม
ใช่ ลูกสมุนมาเฝ้าแต่เช้าเลยค่ะนี่ดู ชื่ออะไรไม่รู้แต่เรียกน้ำตาลไว้ก่อน นั่นน่ะ อะไรน้ำตาล อืม นั่งเลย เออ นั่งลงนั่งลงเออนั่งลง เออนั่นแหละโอเค นี่คุณเอมมี่กิน ข้าวผัด
ข้าวผัด
หมู แล้วก็ของเดือนกินเป็นเบรคฟาสต์นะคะ แล้วก็เราก็สั่งกาแฟเนาะ
ใช่
ก็คือเลือกกันได้คนละเซต
เซตหนึ่ง
โอเคนะราคานี้
เซตนี้ ได้อยู่นะครับมาเจอพี่เจ้าถิ่นแล้วนะครับนี่ส้มตำ ไก่ย่าง พอดีเลยครับกำลังหากับแก้มเลย <laughs> พี่เลาะมาเรื่อยๆเหรอ
ใช่ครับผมขายอยู่ไอ้แสงเทียนลุงดำนี่แหละครับ
อ๋อเอาของถิ่นพี่ใช่ไหมตรงนี้
ใช่
โอเคครับนี่เดี๋ยวผมสั่งไก่ย่างกินดีกว่านะครับ แดดออกสวยงามแล้วครับ กินไก่ย่างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้ น้องเดือนนิดหน่อยนะครับนี่ โอ้ย จัดรูปสักนิดหน่อยนะครับ แชะแชะ ครับระหว่างจาก นั่งจิบเบียร์อยู่ก็มีพี่เขาเข็นมาขาย ข้าวไข่เจียวนะครับเฮ้ยไม่ใช่โรตีนะครับ นี่ครับผมมี หลายอย่างให้เลือกนะครับก็อุดหนุนพี่เขาสัก อันหนึ่งพอนะครับ เพราะว่าเริ่มเมาแล้วครับ ของหวานคงไม่ใช่เท่าไหร่ <laughs> ช่วยพี่เขานะครับนี่พี่เขาบอกขายประจำอยู่ตรงนี้นะครับใครมาก็ แวะมากินได้นะครับ แล้วนะครับนี่คือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร รีสอร์ทที่อยู่บน ฝั่งของอ่าวลุงดำนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเดินแล้วนะครับเพราะว่า วันนี้อาจจะแบบ ไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะว่า เริ่มผิวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันก่อนดีกว่า ครับนี่ห้องที่เราอยู่นะครับ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับอาปาเช่ นี่นะครับ มันเป็นห้องติดกันนะครับอันนี้สองอัน อันนี้เป็นห้องสี่คนนะครับห้องนี้ เราเป็นห้องสองคนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของ อาปาเช่นะครับเบอร์เบอร์หนึ่งครับอาปาเช่เบอร์หนึ่ง ครับ อาปาเช่ก็สวยนะครับผมก็ชอบ นี่เป็นสะพานจุด ไฮไลท์ของเขานะครับมา ถ่ายรูป เล่นได้นะครับเมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วนิดหน่อยนะครับ ร้านน่ารักอยู่นะครับ ผมไปฝั่ง อาปาเช่ก่อนนะครับ แล้วก็ห้องอาปาเช่เขามีห้องด้านหลังด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นโซน อาหารเขานะครับ ร้านอาหารก็มีที่นั่งเล่นนั่ง นี่นะครับ วันนี้ก็ แดดดีอยู่นะครับ เมื่อเช้าอยากจะถ่าย คลิปพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแต่เผอิญว่า ฝนตกนะครับ อืม อันนี้ น่าจะเป็นโซนของ อาปาเช่อยู่นะครับ คิดว่า นี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นของลุงลุงดำฮัท นะครับ โซนนี้ ก็ หาดนี้ส่วนมากรีสอร์ทอยู่ติดหาดหมดเลยนะครับ ดีครับพี่ โอเคอยู่นะครับ ผิวยังผิวยัง <laughs> ครับพี่ครับ นี่นะครับเขาเป็น ครับ ใช่พี่ กลับมาเลินพี่ <laughs> นี่นะครับ เป็นโซนของลุงดำฮัท กี้ก็ เจอพี่เขานะครับก็ทักทาย คุยกันนะครับ มีห้องพักตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้อยู่นะครับโอ้ตรงนี้สวยนะครับ โอ้โหบ้านอยู่สูงมากเลยครับ นู่น นี่นะครับแล้วก็สูงนี้ โซนนี้ก็จะได้วิว มานี้นะครับเห็นส่วนเว้าของอ่าวนะครับ ไปอย่างนี้ไปนะครับ อ๋อของอาปาเช่เมื่อกี้ มันมีบ้านที่เป็นสูงแบบนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน แล้วเดี๋ยวไปเดินอีกฝั่งนู้น นี่นะครับบ้านต้นไม้ของอาปาเช่เมื่อกี้ก็ เดินผ่านมาแล้วครับมันก็อยู่สูงก็เลยไม่ได้สังเกต น่าอยู่อยู่นะครับนี่ เจ๋งนะครับ ครับเราก็วนกลับมาถึงตรง ที่เราพักแล้วครับเราไปทางฝั่ง ซ้ายมั้งนะครับนี่เป็นที่พักของไอ้แมงกะพรุนไฟนะครับ ติดหาดหมดเลยนะครับฝั่งนี้แต่เขาก็มีห้องโซนด้านหลังด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะชื่อแฝด A แฝด B อะไรของเขานะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ที่เผื่อใครสนใจจะมาพักที่นี่ นะครับ มีโซน ไปด้านหลัง นี่นะครับ นี่ที่พักก็เป็น โซนนี้นะครับนี่ นี่หน้าบ้านเขานะครับ แมงกะพรุนไฟนะครับตรงนี้ ยาวไปนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับผมก็ไม่เคยมา อ๋อเลาะไปได้เรื่อยนะครับ เมื่อคืนเนี้ย ผมนั่งจิบกันหน้าห้องใช่ไหม แล้วก็แบบว่ามันมีเหมือน ปาร์ตี้ตรงนู้นนะครับร้านเขาเปิดเล่นดนตรีสดนะครับแล้วก็มีควงกระบองด้วย นี่นะครับก็ยังเป็นโซนของเออตรงนี้ห้องนี้ดีนะครับผมชอบมันเนี่ย อ่าวลุงดำผมว่าเงียบสงบดีนะครับสำหรับคนที่ชอบ ความสงบนะครับนี่น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ นี่ อีกโซนหนึ่ง โอ้ต้นไม้สวยเชียว นี้เป็นรีสอร์ทของฝั่งของต้นหาดแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้หมดเลยนะครับติด ติดน้ำหมดเลยนะครับฝั่งนี้ โอ้ยเหมือนเขาชอบบอนไซนะครับที่นี่ ปลูกเพียบเลยครับสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ โอ้ต้นหาดนะครับ ห้องเยอะอยู่นะครับ ก็เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีโซนข้างหลังเหมือนกันนอกจากหน้าหาดแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ นี่นะครับหน้าบ้านของต้นหาดเขานะครับ โอ้ห้องนี้ดูใหญ่จังเลย เออครับ ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวผมพาเดินยาวเลยแล้วกัน ไปครับ เอาละครับอันนี้เราก็เลยมาอีกอันนึงนะครับชื่อ Viking Horizon นะครับก็ ร่มรื่นนะครับนี่ อยู่ข้างบนขึ้นไปนะครับ นี่ครับ นี่ก็ดูโหร่มรื่นนะครับตรงนี้ มีมีร้านร้านขายของไว้เลยครับ นี่เรามาอีกโซนหนึ่งแล้วนะครับ ผมชอบต้นนี้จังเลยเรียกต้นอะไรไม่รู้ นี่นะครับนี่โซนนี้ โอ้ยสวยนะครับ ชาวต่างชาติอยู่ครับตรงนี้ ผมจะเดินไปได้ไหมเนี่ย ครับเลาะมาแล้วก็มาเจออีกที่นะครับ โอ้โหหาดมันกว้างเหมือนกันนะครับติดกันเลยเนี่ย ตรงนี้ชื่ออะไร Candlelight Resort นะครับ นี่ห้องพักเป็นอย่างนี้นะครับ ยาวมาเลยนะครับ วิวข้างหน้าเขานะครับ เดี๋ยวเราลงลงข้างล่างอยู่ครับนี่ห้องเขาเป็นประมาณนี้นะครับ ฟิล ชาวเกาะนะครับ เนี่ยเมื่อคืนรู้สึกว่าที่ผมบอกผมได้ยินเสียงเพลงจาก ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมีแสงไฟด้วยตอนเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวผมเดินแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวลื่น ไปครับไปชมกันต่อครับ โอ้ตรงนี้ก็ มีผู้คนอยู่ครับนี่ วันนี้มีลมนะครับก็เลยมีคลื่นเมื่อวาน ผมมาก็คลื่นนิ่งเลยนะครับแต่ว่า เรียกว่าอะไรแสงไม่ค่อยมีนะครับวันนี้แสงมีก็ทะเลสวยนะครับ นี่โอ้ตรงนี้สวยนะครับ ก็เดินได้มาเอ้ยก็เดินมาได้นะครับเนี่ย เมื่อคืนถามคนที่รีสอร์ทเขาบอกว่า น่าจะเดินมาประมาณ ไม่กี่นาทีนะครับถึงไอ้ตรงที่ผมเห็นว่าเขามี เล่นไฟกันครับหมุนไฟ นี่นะครับเดี๋ยวไปดู ก่อนนะครับว่าชื่อรีสอร์ทอะไรนะครับอ๋อนี่เราก็เห็นแล้วครับโอ้เป็นตึกขึ้นมาอย่างนี้ครับ แสงเทียนบีชรีสอร์ทนะครับโอ้โหห้องนี้อลังการมากเลย นี่นะครับโอ้ ทรายขาวมากเลยครับตรงนี้ นี่นะครับ โอ้ คนเยอะนะครับที่นี่ นู่นนะครับแล้วก็มีห้อง ไปข้างบนตรงนู้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเดินกลับแล้วแล้วกัน เพราะว่ามาสุดตรงนี้แล้วครับของ อ่าวลุงดำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้จะยังไงแต่ว่าต้องไปเซเว่นแน่ๆนะครับเพราะว่าเครื่องดื่มผมหมดนะครับ ครับผม โอเคครับเย็นค่ำแล้วครับจากการดื่มมากันทั้งวี่ทั้งวันนะครับ ก็เสบียงหมดนะครับก็เดี๋ยวออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอขัดหน่อย
ฮะ
ทั้งวี่ทั้งวัน
ใช่ครับมาพักผ่อนต้องทั้งวี่ทั้งวันครับ
<laughs>
เมาไม่ขับนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปซื้อของเซเว่นนิดหน่อยครับแล้วก็หาของกินไปครับลุยแว้น
มันอย่า
มื้อเย็นวันนี้เรามาฝากท้องที่ร้านพี่เขานะครับนี่ร้านนี้ นี่ครับบ้านๆมากเลยครับ น่ากินนะ ไปดูว่าแซ่บแค่ไหนส่งก๋วยเตี๋ยวอะไรมีมีครบเลยนะครับ ตามสั่งต้มยำลาบน้ำตก มีครบเลยนะครับ
หิว อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวที่เราสั่งกันมานะคะ อันนี้จะเป็น ข้าวอะไรนะของพี่เอ็มอะ
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบของพี่เอ็มแล้วก็จะมีลาบ ยำวุ้นเส้นอืดหมดแล้วเนี่ย <laughs> เพิ่งจะมาถึงแล้วก็ไปเจอแมลงมา จัดแมลงมาแล้วก็ ปลาหมึกย่าง อันนี้โครงไก่ ไว้ให้ลูกน้องนะคะ ก็โอเคเนาะ
ครับ
ข้าว อ่ะ
ก็คืนนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็พักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็คิดว่าถ้าฝนไม่ตกก็คงได้ไปชมหาดต่างๆของที่นี่นะครับ โอเคครับ Morning นะครับ ก็ จะพูดว่าอะไรดีอะฝนตกยาวเลยครับตั้งแต่เมื่อคืนจนแบบ ป่านเนี้ย
จะพูดว่าอะไร ว่าจะไปหาดนั้นหาดนี้ซะหน่อยเช่ามอเตอร์ไซค์ไว้
เออ ใช่ครับ แต่ก็
ก็
ยังไงก็ต้องออกครับเพราะว่าเช่ามอเตอร์ไซค์มาแล้ว
แต่ว่าตอนนี้
ซื้อเสบียงก่อนครับเดี๋ยวรอดูท่าทีก่อนว่าฝนจะหยุดไหม
ของขาดไง
อืม
ต้องออกอ่ะ ฝ่าสายฝนไป โอเคค่ะ
โอเคครับ แหวนครับ
ฝ่าสายฝนกันเลยฮะ
รออะไรแล้วครับ
ขาดอะไรขาดได้
ขาดเครื่องดื่มไม่ได้
อะ ขาดเครื่องดื่มมันไม่ได้นะฮะเปียก
มันคอมันแห้ง
ยังไงก็ต้องไปนะฮะ ลุยฮะรออะไร
แล้วครับหลังจากซื้อของกันเสร็จแล้วครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านจุด ตรงนี้นะครับก่อน กลับมาจากทางท่าเรือนะครับก่อนจะถึงอ่าวไผ่ครับเนี่ยเป็นจุดแวะ สวยงามเลยนะครับ
อยากถ่ายรูปแล้วอ่ะ
เออถ่ายรูปสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวใช้ iPhone ไปก่อนกล้องไม่ได้เอามานะครับเมื่อกี้ฝนมันตก โอเคครับถ่ายรูปกันดีกว่า แล้วครับขับรถมาเหนื่อยๆกลับมาแช่น้ำกันสักหน่อย
ลงลึกด้วยดิ
น้ำใสอยู่นะครับนี่
แดดออกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปแว้น
ไปครับลุยกันต่อครับ
พร้อมฮะ แดดมาแล้ว ลุยต่อ ไปค่ะ เอาไว้ ลุย
ไปครับเรามาถึงอ่าวหวายนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนรีสอร์ทส่วนตัวนะครับ แต่เราดูคลิป พี่เขาบอกไปได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็ไปอุดหนุน อะไรเขาสักนิดหน่อยนะครับทางเดินเข้าไป
ร่มรื่นอยู่เนาะ
จัดการดีนะครับมีทางน้ำ มาถึงแล้วนะครับ อ่าวหวายโอ้โห เห็นในคลิปพี่คนนั้นพามาสวยมากนะครับ เลยมามั่ง
ตามรอย
ใช่ครับนี่ต้นนี้ผมชอบมากเลยนะครับ
ต้นตะเม็ด
ต้นเสม็ดนะครับ เรียงรายสวย เป็นทางยาวไปเลยครับ นะครับหาดเขากว้างมากเลยนะครับ สวยทุกมุมค่ะ นี่ดูห้องพักของที่นี่นะครับก็เป็นอย่างนี้ ได้อยู่ครับ นี่นะครับมาดูน้ำฝั่งนี้นะครับ ใส กิ้งนะครับ กิ้งกิ้งกริ้งกิ้งกิ้งนะครับขณะวันนี้มีฝนตกมา นี่ครับ ครับสวยงามใส มุมนี้สวยครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้น้องเดือนหน่อยดีกว่า นะครับ อย่างชิลนะครับหาดนี้ โอเคครับเย็นค่ำแล้ว ตอนนี้เราก็ว่าจะเดินไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ นี่ครับเดินมาจาก ที่พักเรานะครับขึ้นไป นี่นะครับเดินไม่ไกล นิดเดียวก็ถึงเลยครับ ไปกันครับ ข้ามถนนมานะครับก็จะมีทางเดินลงไปตรงนี้นะครับ จากที่พักเรา อันนี้เรามาอีกช่องนึงครับพอดีเราเจอทางนี้คนน่าจะ น้อยนะครับ เราก็เลยมา ดูเหลี่ยมนี้กันนะครับ น่าจะมุมเดียวกัน แต่ว่า คนน้อยกว่าครับ ยังไม่ตกดีนะครับเดี๋ยวรออีกสักพัก พระอาทิตย์ก็ตกแล้วครับ ไปดูกันครับ ไป Morning นะครับ
Morning ค่ะ
วันนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
ได้เวลากลับไปเป็นมนุษย์ทั่วไปคนปกตินะครับ
<laughs> มนุษย์เงินเดือนเหรอ
เออ <laughs> กลับไปรับผิดชอบต่อสังคมต่อนะครับ
ทริปสามคืนสี่วัน
ก็สนุกสนานนะครับ ฝนตกบ้างอะไรบ้าง
แต่วันกลับเนี่ย
เออ
ดูวันกลับเป็นไง ให้ดูแดดหน่อย
มันกลับแดด
เออเออ
จัดจ้านเลยครับ
ช็อกแล้วฮะ
โอเคครับก็เดี๋ยวเราทริปหน้าจะไปไหนก็ติดฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ครับ บ๊ายบายครับ มีความสุขนะครับ
บาย จูบ